ว,วุดนซวัดัดูัสวัสดีค่ะนันมีมาเตะรอสวัสดีค่ะเดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาก่อนดีค่ะเดี๋ยวรอคนเดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามานะคะเยอะๆนะมาร่วมกาแสดงความดีใจดีใจกับน้องมุกนะคะมาร่วมแสดงความดีใจกับน้องมุกนะคะวันนี้มีเรื่องดีๆนะคะมีเรื่องแบบ ซอรไพรส์มากๆนะคะนีเรื่องเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคนพ่อแม่คะ่ะเดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาก่อนนะคะใม,ม้ท่านผู้ชมเดี๋ยวไม่มีคนดีใจด้วยนะคะ บุกค,ครับเดีากไปอยู่แขนงวงนะครับผมยังมีคนดูยังมีคนดูจอวันนี้แบบแบบดีใจนะดีใจอย่างสุดซึ้งเลยนะคะดีใจมากๆนะคะ มีแม่นะคะมีแม่ใจดีท่านหนึ่งนะคะท่านอาเนาะมาเมตตาให้กับครอบครัวของเรานะคะเมตาน้องมุกนะคะขอบคุณค่ะก็เร็วขอบคุณค่ะกนเร็วขอบคุณค่ะคุณแม่ก็เร็วนะคะเฮ้ยนะคะสาวน้อยของเราดีใจมากๆนะคะ ใจมากๆเลยนะคะก็ยังไม่มีท่านผู้ชมเข้ามาดูนะคะแต่ว่าเราดีใจมากๆเลยนะโอ้ยเนาะทุกคนวิ่งไปวิ่งมานะคะ อ,อย่างท่านใดเข้ามาดูกันเลยนะคะก็อยากให้เข้ามาอาร่วมแสดงความดีใจกับน้องมกันเยอะๆนะคะก็กราบขอ,ขอบคุณนะคะคุณแม่นะคะที่นะคะมาทำเซอร์ไพรส์ให้กับเรานะคะลังทรงกรานนะคะดีใจมากๆเลยนะคะเป็นทรงกรานนะคะเป็นน้องเป็นปีใหม่ไทยเนาะได้รับความขวัญปีใหม่ ได้รับของขวัญปีใหม่นะคะน้องมุกนะคะได้รับของขวัญปีใหม่แบบยิ่งใหญ่มากนะคะ,ะน้องได้รับของขวัญปีใหม่แบบยิ่งใหญ่มากนะคะดีใจน้ําตาไหลเลยนะ,ะแม่คะ นทีก็เดี๋ยวเราไปร่วมยินดีดีกว่านะคะเรามาดูกันนะคะว่าน้องมุกได้อะไรนะคะเชิไพายน้องคุณแม่ค่ะคุณพ่อค่ะเชิญพายมากมากนะคะได้ของขวัญนะคะได้ของขวัญปีใหม่ไทยนะคะได้ของขวัญวันสงกรานเลยนะคะน้องมุกนะคะจะได้มีอะไรนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะนี่นะคะกราบขอบพระคุณมากมเลยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่โจนะคะคุณแม่โจนะคะทีนะคะเมตตานะคะมอบคะแนนนะคะมาซื้อสันไทยให้กับน้องมุกนะคะมาซื้อหลังคาบ้านให้กับน้องนะคะหลังคาสีเขียวเลยนะคะท่านมอบคะแนนให้กับน้องมุกทั้งหมดเลยนะคะ รวมเป็นคะแนนนะคะ49,000คะแนนนะคะเต็มนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่โจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่เมตตาหลังคาบ้านให้กับน้องนะคะให้น้องได้มีหลังคาบ้านอยู่นะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะตอนนี้น้องมุกก็ได้หลังคาบ้านอยู่แล้วนะคะได้หลังคาบ้านอยู่แล้วนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่โจมากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากมเลยนะคะนี่ก็คือหลังคาบ้านของน้องมกนะคะสีก็จะแปลกหน่อยนะครับผมสีก็จะไม่เหมือนคนอื่นเขานะคะ ขอกราบขอบคุณแม่โจมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณแม่โจนะคะเราฝากขอบคุณคุณแม่โจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะขอให้คุณแม่นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขนะคิดทําสิ่งใดก็ขอสมดังใจปรารถนานนะคะเงินไหลกองทองไหลมาอย่าเจ็บอย่าจนนะแม่ค่ะขอพระครูประกำปกปักรักษานะคะทํากิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ นี่นะคะอย่างหนานะครับผมเราก็สั่งแบบอย่างหนาเนาะนะคะคุณพ่อคุณแม่คะเพื่อแบบเนาะเวลาขึ้นไปก็จะได้ไม่แบบอ่อนยวบเนาะนะคะกราบขอบคุณแม่โจมากๆเลยนะคะออกมาลูกออกมาค่ะเบียร์สันไทยบาท,บาทสันไไทททบบาบาบาช่งปแล้ว ครับขอบคุณมากๆเลยนะคะได้รับของขวัญปีใหม่ไทยเลยนะคะได้รับของขวัญปีใหม่ไทยนะคะคุณแม่โจท่านเมตตานะคะมอบคะแนนให้ทั้งหมดเลยนะคะค้าสันไทยนะคะค่าหลังคาบ้านน้องนะคะก็มาร่วมแสดงความดีใจกับน้องมุกนะคะ ขอบคุณแม่โจเป็นอย่างยิ่งเลยนะขอบคุณนะคะได้ท่านนะคะมาเมตตานะคะหลังคาบ้านให้กับน้องน้องจะได้มีหลังคาบ้านอยู่แล้วนะคะกราบขอบคุณนะคะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะน้องก็จะได้มีหลังคาบ้านอยู่แล้วนะคะกราบขอบคุณแม่โจมากๆเลยนะคะก็สวัสดีทางสองท่านนะสวัสดีจ้าตอนนี้ก็มาไลให้ทุกท่านนะคะได้ รับชมกันเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะได้มารวมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่พริมนะคะสวัสดีจ้าดีใจด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่พรีมมากๆเลยนะคะน้องมุกก็ได้มีหลังคาบ้านอยู่แล้วนะคะพี่พรีมค่ะกลับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะตอนนี้นะคะก็กลับขอบคุณแม่โจนะคะที่เมตตาหลังคาบ้านให้กับน้องมุกนะคะหลังคาสีเขียวนะคะขอบคุณแม่โจมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ ันมอบคะแนนให้ทั้งหมดเลยนะคะที่เป็นค่าหลังคาบ้านนะคะแม่คะ่ะเป็นค่าคะแนนค่าสันไทยนะคะแม่คะ่ะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแต่ตอนนี้นะคะตอนนี้ก็ยังเหลือแค่ค่าช่างเนาะคุณแม่คะ่ะเหลือค่าช่างนะคะก็กราบขอบคุณแม่โจมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาหลังคาสีเขียวนะหลังคาบ้านให้กับน้องมุกขอบคุณครับก็เลี้ยวครับขอบคุณค่ะมดมดกัดลูกมดมดกัดออกมามดกัดแล้วขอบคุณมากมากเลยนะคะหลังคาสีเขียวนะคะสีมันมนเพื่อนนี่นะคะหลังคาบ้านนะคะพรุ่งนี้ก็น่าจะ รอรอช่างรอรอช่างนะคะรอช่างนะคะกราบขอบคุณแม่โจนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะตอนนี้ก็ยังรอช่างนะคะก็ยังขาดคะแนนนะคะขาดคะแนนค่าช่างเนาะนะคะกราบแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะกราบขอบคุณแม่โจนะคะที่เมตานะคะหลังคาให้กับน้องมุกนะคะจะได้ไม่ต้องยืนตากแดดตากฝนนะคะวันนี้เพิ่งพูดถึงอะเต็นสีเขียวนะคะ โอ้วันนี้เพิ่งพูดถึงเต้นสีเขียวนะคะก่อนพี่พรีมนะคะว่าจะเอาขึ้นกลางให้กับน้องนะคะแต่ว่าวันนี้ได้เซอร์ไพรส์นาะคุณแม่คะ่ะไม่ต้องเครียดสบายมากต่อไปหาค่าช่างค่ะขอบรคุณคะ่ะวันนี้ก็ให้ช่างมาขึ้นก่อนนะคะคุณแม่คะ่ะแล้วก็ค่อยหาคะแนนนะคะไปจ่ายทีหลังนาะคุณแม่ค่ะ ก็ได้ได anyway, okay. oh, so so wow. so mm ้หลังคาบ้านก็ดีใจดีใจมากๆนะคะแม่ค่าดีใจสุดๆเลยนะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะคะขอบคุณแม่พรีมด้วยนะคะคุณพี่พรีมนะคะพี่มีตาน้องมุกมาโดยตลอดเลยนะคะมประมาณค่าช่างประมาณเท่าไหร่สามหมื่นห้าพันคะแนนค่ะคุณแม่นะคะคุณพี่พรีมนะคะ35,000ื้าพนคะแนนนะคะเต็มที่จริงก็มีเศษนะคะแต่ว่า ช่างปัดเศษให้นะคะก็เลยได้35,000คะแนนเต็มนะคะคิดเป็นตารางเมตรนะคะช่างก็ทำเป็นเป็นตารางเมตรนะคะเราเราอาจจะดูกรณีเราก็ไม่ไม่ได้เหมานะคะเราก็อุปกรณ์เราไม่ครบอ่าอุปกรณ์เราไม่ครบก็เลยทำไปทีละนิดนะคะงบประมาณนะคะสามหมื่นห้าพันช่างช่างช่างค่อนข้างค่อนข้างแบบ อคุยง่ายเนาะนะคะก็เอาก็ยังเหลือค่าช่างนานพ่อแม่คาสามหมื่นห้าพันคะแนนแต่ว่าเราจะให้ช่างมาทําให้กับเราก่อนพอให้น้องมุกได้อยู่ร่มนะคะ,ะกลวัวพายุเข้านะคะกลวัวพายุเข,าะะยเข้าแล้วน้องยืนตากฝนนะคะน้องกําลังเป็นแผลด้วยนะคะก็ยังรอช่างนะคะไม่ทราบว,ว่าพรุ่งนี้ท่านอ่าช่างจะว่างมาหรือเปล่านะคะสวัสดีค่ะได้ม วางไว้ก่อนก็ดีใจนวได้วางได้ได้มาวางไว้ก่อนก็ดีใจนะคุณแม่่ะดีใจมากๆจริงๆนะแม่โจ้แม่ตาครอบครัวน้องมกขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณแม่โจ้มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะพูดยังเสียงสั่นอยู่เลยนะคะแม่ขะแบบว่าดีใจนะคะดีใจมากๆนะแม่่ะดีใจมากๆเลยนะคะวันนี้ก็เพิ่งมาถึงวันนี้นะคะคุณแม่่ะ กบขอบคุณแม่โจ้มากๆเลยนะคะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะขอบคุณแม่โจ้นะคะโอ้ยขอบคุณคุณพี่พริมด้วยนะคะที่นะคะเมตตาเป็นกําลังใจให้กับเราโดยตลอดเลยนะคะวันนี้พูดกําลังพูดถึงเรื่องเรื่องเรืผ้าเต็นท์น้ะพี่พริมเน้ะกำลังว่าจะ เอาขึ้นมากลางให้กับน้องเนาะแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์ซะก่อนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่นะคะหลังคาไม่เหมือนใครเนาะคุณแม่เนาะคุณพี่พริมนะคะหลังคาไม่เหมือนใครเลยนะคะสีเขียวอ่อนๆสนนนีเขียวอ่อนๆนะคะจะเข้ากับบรรยากาศทุ่งนาไหมเ <laughs> ขาบรรยากาศทุ่งนานเนาะนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะน้องมกจะได้มีหลังคาบ้านอยู่แล้วนะคะนี่นะคะชาวสวยของเราจะได้มีหลังคาบ้านอยู่แล้วนะคะทุกวันก็กางเต็นนะคะก็กางผ้าแสลมนะคะกางผ้าแสลมให้น้องอยู่ก่อนนะคะเพราะว่าผ้าเต็นนะคะขาดนะคะอใช่ค่ะสีเขียวๆนะคะแล้วสีเขียวก็มาใช่ค่ะวิทีมนะคะโอ้จริงๆนะคะช่กันเลยสีสีค่อนข้างเนาะนะคะ เกือบเกือบคล้ายกันเลยนะคะแต่ว่าันของผ้าถ้าเต็นท์ก็เฉลียวเข้มกว่านะอ,อยากได้สีนี้มากเลยนะแต่ไม่มีนะคะคนี่นะคะ <c oughs> อค้ย <c oughs> นะคะค,คุณแม่โจ<ด><ๆ>น่ารักสุดเลยนะคะกราบขอบคุณคุณแม่โจนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ <c oughs> ดีใจนะคะดีใจมากๆนะคะ <c oughs> ได้มีหลังคาบ,บ้านอยู่แล้วนะคะ ถ้าช่างนะคะทำตรงอื่นเสร็จก็จะมาทำให้เราต่อเลยนะคะว่าเราก็ค่อยทยอยจ่ายเอานะ,ะทยอยจ่ายค่าช่างเอานะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็หาแค่ค่าช่างเนาะคุณพ่อคุณแม่คะ่ะกราบขอบพระคุณแม่โจมากๆเลยนะคะ ไม่ทราบว่าคุณแม่โจท่านยังดูอยู่หรือเปล่าเนาะนะคะคุณแม่โจท่านทํางานนะคะ่อนข้างยุ่งนะคะโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณแม่โจะนะคะนี่นะคะหลังคานะคะหลังคาบ้านน้องนะคะก็ยังเป็นโครงอยู่นะคะแต่นี่นะคะเป็นหลังคาเนาะ อุยนะคะกรบกับคุณมากๆเลยนะคะดีใจนะคะคุณแม่ขาเลยอยากให้ทุกท่านนะคะร่วมดีใจกับน้องๆได้ได้รับของขวัญนะคะได้รับของขวัญอ่าวันปีใหม่ไทยเนาะวันสงกรานเลยนะคะเลยวันสงกรานมานิดเดียวนะคะผ้าเต็นท์บางไหมคะที่จะซ่องสางนิดไม่ได้เห็นอ่าผ้าเต็นท์หรอคะไม่บางไม่บางนะคะก็อันนี้คือ ปกตินะครับผมอันนี้ที่เขาแถมเนาะใช่ไหมครับผมอันนี้คือที่เขาแถมนะคะไม่ไม่ใช่ที่แผ่นแผ่นใหญ่เนาะอันนี้ที่เขาแถมมาค่ะแผ่นใหญ่ก็จะขาดตรงนี้นะคะแล้วก็ก็ไม่บางนะคะค่อนข้างค่อนข้างดีเลยแหละนะคะใช้ได้นะครับผมกนดีนะคะเอาไปทําอะไร ก็ไปปรับใช้ได้เลยค่ะกับคุณค่ะกับคุณค่ะพิพิมนะขอบคุณนะคะกับคุณพิพิมด้วยนะคะที่รักเลยเมตาน้องมุกมาโดยตลอดมาเลยนะคะขอบคุณมากมากเลยนะคะใช่ค่ะจะขาดตะเข็บข้างนะคะขาดตะเข็บข้างตรงนี้เชือกรเชือกนี้เล็กนะครับผมใช่ค่ะเพราะเชือกเล็กนะคะตรงนั้นนะคะก็ก็เลยขาดง่ายนะคะแต่ว่าไม่ไม่บางเนาะไม่บางครับผมไม่บางนะแต่ก็ไม่หนามากกําลังดี ถ้าหนากว่านี้หนักมากนะคะอันนี้ก็ก็หนักหนักมากหนักมากเหมือนกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณพี่ปรินนะคะที่เมตานะพาเต้นนะคะให้กับน้องมุกนะคะเต้นใหญ่มากนะ,ะกลางกลางข้างบนนี้นะคะกลางกางตรงนี้นะคะเต็มจนล้นนะคะนี่นะคะเต็มจนล้นไปถึงนู่นนะคะใหญ่มากนะคะ จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณแม่จูนนะสวัสดีแม่จูนนะคะดีใจด้วยน้องมกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะวันนี้นะคะมาร่วมแสดงความดีใจนะคะน้องมกได้หลังคาบ้านแล้วนะคะคุณแม่จูนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะหลังคาบ้านชีเคี้ยวนะคะจ้าสวัสดีค่ะขอบขอบคุณมากๆเลยขอบคุณคุณแม่โจน,นะคะที่ท่านนะคะเมตานะคะ หลังคาบ้านให้กับน้องนะคะให้น้องได้มีบ้านอยู่คะ่ะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะดีใจมากๆนะคะน้องมกไม่รู้อะไรนะคะกินหญ้าอย่างเดียวโอขอบคุณมากๆเลยนะคะได้หลังคาบ้านแล้วนะตอนนี้ก็เหลือแค่ค่าช่างนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ่ะ ก็ถ,ถ้าช่างนะคะว่างมาทําก็จะรีบม,มาทําให้กับเราเลยนะคะมาทําให้กับน้องนะคะได้มีหลังคานะคะได้มีร่มอยู่เนาะคุณพ่อคุณแม่คะ่ะขอบคุณแม่โจนะแม่มากๆเลยนะที่เมตตานาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอาจจะมีสั่งเลยนะครับผมบ,บ,บ,บ้านน้องมุกนะครับผม แบบว่าบ้านนางมุกจะมีอุปสรรคมาตลอดเนาะคุณพ่อคุณแม่คะ่ะตั้งแต่นะคะตั้งแต่สั่งหลิกแล้วนะคะต,ตั้งแต่ลงเสานะคะตั้งแต่ลงเสา,ะะสาก็มีแบบฝน,นตกนะคะพายุเข้านะคะ,ะอันนี้ก็เนาะมาจะมาทําหลังคาก็พายุเข้าอีกแล้วนะคะจะเข้าจะเข้าแต่ไม่รู้จ้ บ้านกี่เสาบ้านนะคะในตัวบ้านคือหเสาแล้วก็มีตัวกันสาดนะคะอ,อีกสองเสาก็รวมเป็นหเสานะคะแม่จูนในตัวบ้านนะคะสี่เสานะคะสองสามสี่นะคะแล้วก็ตัวกันสาดข้างหน้านะคะก็อีกสองเสานะคะเป็นหนะคะคุณแม่คะเพราะว่าตรงนี้ต้องทํากันสาดด้วยนะคะถ้าไม่ทําก็น่าจะเปียกหมดนะคะเพราะว่าลมลมมาเต็มเ็มนะคะแม่คะ่ะ อันนี้คือกันสาบนะคะข้างหน้าที่กลางสแสลมนี้ก็คือกันสาบอ่าเหมือนบ้านแล้วน้ำเพชแตงโมเลยนะคะใช่ไหมคะเหมือนเหมือนกันไหมน้ำเพชแตงน้ำเพชแรงโมน้ำเพชแตงโม,งโมย,ยังไม่เคยเห็นย,ยังไม่เคยเห็นบ้างเ,เ,เนาะ <laughs> คุณแม่มีกันสาดนะคะมีตัวบ้านตัวบ้านก็นะคะนี่นะคะตัวบ้านที่ทำหลักปูนไว้นะคะ อ่าบ้านนา้องเพชรก็ทําการสาดใช่คะ่ะคุณแม่ถ้าไม่ทําการสาดนะคะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่โลงนะ่งเนาะคุณแม่นะคะเป็นทุ่งนานะคะถ้าลมมาก็มาเต็มเต็มนะคะทําให้ท,า,ทาให้สาดถึงตัวน้องนะถึงมีบ้านก็สาดนะคะจ้าช่วยค่ะต้องทําการสาดคะ่ะจะได้ดีเนาะนะคะคุณแม่คะ่ะก็ทําการสาดด้วยนะแม่คะ่ะจะได้ไม่สาดถึงตัวน้องมากเนาะคุณแม่เนาะ ถึงศาสตร์ศาสตร์บ้างก็หาอะไรบางๆเพื่อได้พัตเต้นคุณแม่แหละนะคะไว้ทากานศาสตร์ไว้ทําแบบบางบางบางเดดนิดนึงแต่ไม่รู้ว่าจะบางได้ไหมกลัวลมพัดไปเสดายพัตเต้นเนาะนะคะอ่าหกเสาเหมือนกันและมีที่พักอ่าเฝ้าด้วยนะโอ้มีที่พักเฝ้าด้วยใช่ไหมคะคุณแม่แต่เราก็กระทอมเนาะคุณแม่ค่ะ เราไม่ได้ทำกับตัวบ้านน้องเนาะเราเป็นทำเป็นกระท่อมนะคะแม่่ะโอ้แม่ครับนี้ดีใจมากๆเลยนะคะดีใจจนจนพูดแบบสันสเดแล้วนะั้นแม่ค่ะแบบดีใจสุดๆนะคะคุณแม่นะคะกลับขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ร่วมามาร่วมนะคะแสดงความดีใจกับน้องมุกนะคะกลับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยขอบคุณคุณแม่โจน,นะ,ะขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่นะคะ ไม่น่าจะเกินอสองสามวันนี้นะคะช่างก็น่าจะมาทําบ้านให้กับน้องได้เสร็จเนาะคุณแม่ค่ะมาขึ้นโครงเอ่อมาขึ้นหลังคาเนาะคุณแม่นะคะสวัสดีค่ะคุณแม่หญิงเล็กสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะมาร่วมแสดงความดีใจนะคะน้องมุกได้หลังคาบ้านแล้วนะคะคุณแม่ค่ะนี่นะคะหลังคาสีเขียวนะคะโอ้ยเนาะงาเดี๋ยวเดียวบาดลูกเดียวบาด ขอบขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องมุกได้หลังคาบ้านแล้วนะคะัแม่ขายังเหลือแค่ค่าช่างเนาะคะุณแม่ขาอ๋อใช่ค่ะพระบ้านอ่านเพชรอยู่ตรงที่นาใช่ค่ะคุณแม่นะคะถ้าอยู่ตรงที่นาแล้วมันจะเป็นที่โล่งแบบนี้นะคะัแม่คะ่ะเดี๋ยวค่อยๆหันทีละนิดนะคะเพราะว่าเดี๋ยว oh. เดี๋ยวมัวก็มีต้นไม้นะคะนี่นะคะคุณแม่ะ่ะ นี่ก็คือที่นาโล่งๆนะถ้าถ้าลมมาก็จะมาทางนี้เต็มๆนะคะแม่คะ่ะมาแบบมาแบบสุดๆเลยแหละนะคะแม่คะ่ะก็เลยต้องทํากัรสาดด้วยนะคะถ้าไม่ทําก็จะเปียกน้องได้นะ,ะแม่คะ่ะเวลาลมมาแต่ละทีนะคะแม่คะ่ะบ้านหลังนี้ก็แบบ,บลอยขึ้นเลยรังคาลอยขึ้นนะคะแม่คะ่ะไม่ใช่ธรรมดานะคะ กราบขอบพระคุณว่าอาต้องทำคลิปส่งแม่โจโนะคะถ้ามีาท่านเมตาย,ยังไม่รู้ตอนไหนก็จะได้ใช่ค่ะคุณแม่่่ต้องเราก็ต้องทําคลิปส่งด้วยนะคะเราก็มาไลฟ์สดให้ทุกท่านนะคะมารวมอาแสดงความดีใจเนาะคุณแม่ค่ะดีใจมากๆนะคะ คลิปก็ได้ถ่ายไว้แล้วนั้นแม่คะ่ะแต่ยังไม่ได้อัพลงนะคะแม่คะ่ะแต่เราก็นะคะมาไลใานะใ์ให้ทุกท่านทราบนะให้ให้ทุกท่านนะคะได้อ่าร่วมแสดงความดีใจกับน้องมุกนะคะได้หลังคาบ้านแล้วนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะจ้าค่าช่างนะคะเหลือค่าช่างนะคะแม่คะ่ะทำคลิปสั้นๆลง YouTube นะขอบคุณแม่โจนะคะทำแล้วค่ะคุณแม่คะ่ะแต่ยังไม่ได้ลงนะคะ ก็ก็ก็ถ่ายก่อนก่อนที่จะมาไลน์นะแม่ค่ะก็ดีใจมากๆเลยนะคะดีใจมากๆเลยนะคะกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็เหลือค่าช่างนะคุณพ่อคุณแม่ขค่ะช่างสามหมื่นห้าพันคะแนนนะคะสามหมื่นห้าพันคะแนนนะพ่อคุณแม่ขากราบขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณแม่โจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะแม่ค่ะดีใจเนาะคุณแม่เนาะ ดีใจมากเลยนะคะก็ก็ไม่คิดไม่ฝันเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะว่าจะมีใครนะคะมาช่วยเหลือเรานะคะแบบแบบถึงขนาดนี้เนาะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะจ้าสวัสดีค่ะพลายน้ำผูด้ดีใจเนาะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะก็เราก็จะทำคลิปหน้าถ่ายนะคะ ไปลงนะคะให้ท่านได้ดูกันเนาะได้ให้ให้แม่โจนะคะได้เห็นนะคะเผื่อแม่โจท่านอ่าช่วงนี้ท่านก็ทํางานเนาะนะคะพ่อแม่่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะแม่่ะขอบพระคุณมากๆนะคะน้องก็จะได้มีบ้านอ่าหลังคาบ้านอยู่แล้วนะคะเวลาฝนก็จะได้ไม่เปียกเนาะคุณแม่ค่ะน้องจะได้ไม่ต้องยืนแบบตากฝนหนาวสั่นเนาะคุณแม่เนาะนะคะ ราะว่าถ่ายเห็นฝนตกแต่ละทีน้องสงสารน้องมากนะคุะคณแม่ค่ะแบบยืดขาสั่นเลยนะคะทั้งหนาวทั้งทั้งหนาวทั้งเปียกทั้งขี้โคลนเนาะคุณแม่นะคะไหนจะโดนลมไหนจะโดนฝนเนาะคุณแม่เนาะนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเฉยๆอีกเ่อนทำบ้านมาสามเดือนยังไม่สเสร็จก็ขายเท็ไม่ได้เนาะ แว่าช่วงนี้ก็ขายยากกันทุกช่องนะคะขายยากกันทุกช่องเลยเนาะนะคะก็นะคะกลับกับคุณคุณแม่โจนะคะอีกครั้งหนึ่งนะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะแม่ขาที่นะคะที่รักและเมตตานะคะที่มีเมตตาให้กับน้องมุกนะคะมอบหลังคาบ้านให้กับน้องนะคะทั้งหมดเลยนะคะหลังคาบ้านนะคุณแม่ขากลับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะบานองมุกก็สีเขียวอ่อนๆนะคุณแม่ขาสีเขียวอ่อนๆนะคะ ขอบคุณแม่โจนะคะ no, mm. เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะขอบขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่มาร่วมนะแสดงความยินดีและดีใจนะคะขอบคุณพี่พรีมนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณแม่จูนแม่บัตเตอร์นะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมนะแสดงความยินดีดีใจนะคะได้รับของขวัญปีใหม่ไทยนะคุณแม่คะได้รับ คมข,ขวัญวันสงกรานนาะคุณแม่เนาะแบบว่าบ้านนางมุกก็จะเป็นแบบเทศกาลทั้งนั้นนะคะแม่คะ่ะเทศกาลเนาะคุณแม่คะ่ะก็ยกเสาก็อ่าวันวันช้างไทยเนาะคุณแม่เนาะได้หลังคาก็วันสงกรานนาะคุณแม่นะคะเลยวันสงกรานมานนีด้เดียวนะคุณแม่นะคะจำง่ายนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่ท่านรักและเมตตานะคะที่ท่านมีเมตตาให้กับน้องมุกนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ <c ười> ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะน้องมุกเขาจะรู้เนาะ <laughs> โอ้นะคุณแม่ขะถ้าได้อยู่บ้านก็เนาะเพิ่งมีความสุขนะคุณแม่่ะจะได้ไม่ต้องยืนตากแดดนะคะแม่จะได้ไม่ต้องยืนตากแดดตากฝนนะคะ<ม>ก็กราบขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณแม่โจนะคะที่เมตตานะคะหลังคาบ้านให้กับน้องมุกนะคะกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเม,ม,มตาน้องช้างนะกำลังทุกยากนะคุณแม่นะคะ ให้น้องได้มีหลังคาลบแดดหลบฝนนะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะน้องมุกดีใจไหมคะน้องมุกดีใจไหมลูกดีใจไหมลูกดีใจไหมโอ,จมอลละะ้จะได้ไม่ต้องยืนตากฝนแล้วนะคะจะได้ไม่ต้องยืนตากแดดตักฝนแล้วนะคะดีใจนะคะแม่ค่าน้องช้างก็เนาอะนะคะพ่อควานแม่พ่อควานแม่ควานดีใจ ทำพริบผมส่งแม่โจ้นะคะตอนที่ท่านไปนะคะเดี๋ยวนะคะด้วยนะด้วยนะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะคุณแม่ค่ะน้องมุกดีใจค่ะแม่โจ้นะคะเนาะน้องมุกดีใจเนาะโอ้โหน โอ้ยดีใจเนาะคุณแม่เนาะออโอ้ยโบ <c oughs> ขอบคุณคุณแม่โจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะวันนี้ก็ดีใจมากๆด้านแม่คะ่ะดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะออโอ้ย,อยลาหลาแจ้งกูอ,อยากอะไรขอแล้ว ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะที่มาร่วมนะแสดงความดีใจกับน้องมุกนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวแม่ควันก็จะขออนุญาตนะปิดไลน์นะคะแล้วก็จะทําคลิปส่งท่านเนาอคุณแม่่ะจะอาลงคลิปส่งท่านนาอคุณแม่นะคะให้ท่านนะคะได้รับชมนาอคุณแม่คะกขอบค่ะขอบพระคุณคุณแม่ยิ้งเหล็กนะแม่่ะที่เขามาให้กําลังใจนะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ด้ความรักความเมตตาจากคุณพอ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะที่เราอ่าที่ทำให้เรานะคะได้มีมาถึงวันนี้นะคะแม่ค่ะแบบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตนะคะปิดไลน์นะคะแม่ขอขอบคุณมากๆเลยขอขอบคุณคุณแม่โจนะคะที่เมตตาหลังคาบ้านให้กับน้องนะคะก็ขอให้ท่านและครอบครัวนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยพันเท่าทวีคูณนะคิดทําสิ่งใดก็ขอสมดังใจปรารถนาขอพระครูประกำปกปักรักษานะคะคิดเงินก็ขอได้เงินนะคิดทองก็ขอได้ทองนะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองในกิจการนะคะขอให้แบบ งเรืองนาอคุณแม่น้องปังๆนะคะุณแม่ขาเห้งๆนะคะคุณแม่ขาขอให้แบบค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะฝากน้องมกด้วยค่ะจะได้เสร็จเร็วๆใกล้แล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่พรีมมากๆเลยนะคะ ก็ฝากน้องด้วยนะคะตอนนี้ก็ยังเหลือคะแนนนะคะยังขาดคะแนนค่าช่างเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะขาดคะแนนค่าช่างอยู่3 5 0 0 0คะแนนนะคะคุณแม่โจท่านก็ช่วยนะคะเมตตานะคะมาค่าช่างด้วยนะคะแม่ค่ะ3 0พ0 3,000พกี่คะแนนเนาะ3 0 0พันคะแนนนะ,ะแม่ะม่ะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะ,ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแม่ะ่ะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตนะคะปิดไลน์นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์ผลไม้นะคุณแม่ค่ะ็กราบขอบคุณแม่โจนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขออนุญาตปิดไลฟ์คะ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <c oughs>